ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add LINE ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดปากลัด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2409 ผู้ก่อสร้างวัดคือ ปู่วันและนางสาวเผือก โดยใช้เงินส่วนตัว พร้อมทั้งได้ถวายที่ดินจำนวน 30 ไร่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2414 ปัจจุบันยังดำรงสถานะเป็นวัดที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช 2505 และได้รับการประกาศแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคมให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 8 ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ประวัติหลวงปู่เอี่ยม เถวโร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่มีวิชาอาคมแก่กล้า แต่น่าเสียดายที่ประวัติของท่านมิได้มีการจดบันทึกเอาไว้เลย แต่ยังมีหลักฐานบางอย่างที่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าท่านมีตัวตน นั่นก็คือ บันทึกในประวัติของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน และบันทึกในประวัติของหลวงปู่นาควัดหัวหิน ในประวัติของหลวงปู่ไข่ได้กล่าวไว้ว่า หลวงปู่ไข่เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2400 เมื่ออายุได้ 6 ขวบ บิดาได้นำไปฝากกับหลวงพ่อปานวัดโสธรเพื่อให้เรียนหนังสือ ต่อมาได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพ หลวงปู่ไข่จึงเดินทางไปอยู่กับพระอาจารย์จวงวัดน้อยจังหวัดชลบุรี จนท่านอายุได้ 15 ปี พระอาจารย์จวงก็ได้มรณภาพลง จึงได้เดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามบางกอกใหญ่ เรียนพระปริยัติธรรมอยู่3 ปี แล้วจึงย้ายไปอยู่กับหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด สมุทรสงคราม ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทที่วัดปากลัดหรือวัดลัดด่าน โดยมีพระอาจารย์เนตรวัดบ้านแหลม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยมวัดลัดด่านหรือวัดปากลัด เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ผู้วัดบางกระพร้อม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่เอี่ยมยังเป็นอาจารย์ของหลวงปู่นาควัดหัวหิน ตามบันทึกของหลวงปู่นาคที่ถูกบันทึกไว้มีดังนี้ หลวงปู่นาคเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2400 เมื่อเยาว์วัยได้หัดเรียนเขียนอ่านอักขระสมัยที่วัดรัดโพกับพระอธิการเมืองอยู่1 ปี แล้วจึงย้ายไปอยู่กับพระอธิการสุขวัดหลักป้อม จังหวัดสมุทรสงคราม เรียนทางพระปริยัติธรรมและบาลีธรรมอยู่หลายปี จนอายุได้ 19 ปี จึงบรรพชาเป็นสามเณร จนกระทั่งอายุ 21 ปี จึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดหลักป้อม เริ่มเรียนวิปัสสนาธุระและได้รับการถ่ายทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัดหรือวัดลัดด่าน และหลวงพ่อผู้วัดบางกระพร้อม หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ และเป็นอาจารย์ของพระเกจิสายแม่กลองอีกมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม และพระอาจารย์อีกหลายๆท่านที่ยังต้องมาขอเรียนวิชากับหลวงปู่ หลักฐานชิ้นสำคัญอีกชิ้นนั่นก็คือ ตะกรุดของท่านถือได้ว่าเป็นต้นทานแห่งตะกรุดมหาปราบสายลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ชื่อเสียงโด่งดังในระดับประเทศในเวลาต่อมาไม่ว่าจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อคง ตะกรุดหลวงพ่อลุ่ง หรือตะกรุดหลวงปู่ใจ ล้วนแล้วแต่มีจุดเริ่มต้นมาจากวิชาการสร้างตะกรุดมหาปราบของท่านทั้งสิ้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่